สวัสดีครับ ผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญนะครับศิษยาภิบาลคริสตจักรเขาหินซ้อนแบ๊บติสต์นะครับคริสตจักรเขาหินซ้อนตั้งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เป็นชายแดนก็คืออีกนิดเดียวก็ถึงจังหวัดปราจีนบุรีนะครับคริสตจักรของเราตอนที่ผมมาเริ่มต้นเป็นผู้ช่วยศิษยาภิบาลนะครับ มีสมาชิกประมาณ 20 กว่าคน นั่นคือจำนวนสมาชิกตามรายชื่อนะครับ แล้วก็มานมัสการพระเจ้าประมาณ 10 กว่าคนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผ่านไป 12 ปี ผมก็เป็นศิษยาภิบาล เต็มระบบนะครับ ก็คุณพ่อผมยังคงเป็นศิษยาภิบาลอาวุโสนะครับ พวกเราครอบครัวของเรารับใช้พระเจ้า โดยการเป็น tent maker นะครับ มีอาชีพแล้วก็มารับใช้พระเจ้านะครับ ก็ทำให้เรารู้ว่าอาชีพก็ยังคงต้องทำงานเพื่อจะกินข้าว แต่ว่างานรับใช้พระเจ้าต้องมาก่อนเสมอนะครับทำให้เราเข้าใจสมาชิกว่าสภาพการหาเช้ากินข้าวเราต้องมารับใช้พระเจ้าร่วมกับเรา นั้นรู้สึกอย่างไรเราจะเข้าใจเขามากขึ้นนะครับ เพราะว่าคริสตจักรของผมส่วนใหญ่สมาชิกเป็นชาวบ้านธรรมดาเลยครับ บางคนก็มีความรู้ บางคนก็ไม่เรียนหนังสือ บางคนอ่านหนังสือไม่ออกด้วยซ้ำนะครับ แต่ทุกคนยังคงเป็นผู้รับใช้พระเจ้าได้นะครับ สิ่งที่เราทำก็คือเราต้องใช้เวลากับเขาอย่างมากนะครับ ในการที่ผมเข้ามา ผมก็ต้องฝึกฝนที่จะเรียนรู้จักเขามากขึ้นนะเขาจะรู้จักผมมากขึ้น เมื่อเรารู้จักซึ่งกันและกันเราจะรู้ว่าเราจะใช้เขาได้อย่างไร สิ่งที่ผมสอนในคริสตจักรก็คือว่า เราแยก2เรื่องออกด้วยกันคือของประทานฝ่ายวิญญาณกับพรสวรรค์ นั่นสิ่งนี้สองสิ่งนี้ผมบอกเราต้องใช้คู่กัน เพราะของประทานฝ่ายวิญญาณคือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงผู้คนไปตลอดกาลแต่งาน พรสวรรค์เนี่ยเป็นเพียง entertainment หรือเป็นเพียงแค่ทำให้คนอยากจะอยู่กับเรา อยากจะเข้าใกล้เราสองอย่างนี้ต้องไปด้วยกัน และผมเริ่มต้นจากการที่ใช้เวลากับเขา แล้วก็รู้จักว่าเขามีความสามารถพิเศษอะไร พี่น้องรู้ไหมครับ คนในต่างจังหวัดเนี่ยจะไม่ค่อยรู้ว่าตัวเองมีความสามารถพิเศษอะไร แต่นั่นคือความพิเศษ เพราะว่าเขาอยู่กับมัน เขาชินกับมัน บางคนปลูกผักเก่งมาก นั่นคือความสามารถพิเศษที่เราสามารถจะนำมารับใช้พระเจ้าได้ บางคนเล่นพิณเป็นก็นำมาใช้รับใช้พระเจ้าได้ บางคนทำเค้ก เราก็สนับสนุนให้พี่น้องทำเค้ก แต่เราต้องหาโอกาสที่เขาจะเอาความสามารถพิเศษเหล่านั้นเข้ามาอยู่ในงานรับใช้ สิ่งนี้คือสิ่งที่ต้องเปิดโอกาส เปิดให้เขาได้เรียนรู้ว่าอะไรที่เขาถนัด อะไรที่เขาที่จะสามารถนำมารับใช้พระเจ้าได้ ซึ่งงานนี้เป็นเรื่องของผู้นำที่จะมองเห็น แล้วก็สร้างโอกาสในการที่จะรับใช้พระเจ้า พี่น้องครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมทำก็คือทำให้เขาเห็นว่าอะไรสำคัญ วันนี้สิ่งที่ผมทำทุกๆวันก็คือเราอยากเห็นว่าพี่น้องมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าทุกวัน พี่น้องผู้นำผู้รับใช้พระเจ้าเราต้องทำให้เขาเห็นก่อนว่าเราก็ทำอย่างนั้นทุกวัน สิ่งที่ผมทำทุกวันตอนนี้คือผมทำบทเฝ้าเดี่ยวที่ชื่อว่าพระธรรมนำชีวิต ส่งเป็นตัวหนังสือในไลน์ทุกวันส่งให้พี่น้อง ต่อจากนั้นผมก็ทำเป็นเสียง เพราะว่าพี่น้องหลายคนที่อ่านหนังสือไม่ได้ พี่น้องผู้ใหญ่ที่มองมือถือไม่เห็นแล้วก็ฟังเสียง เราทำให้เขาเห็นทุกวัน ผมทำมาเป็นเวลาปีกว่าๆแล้ว ที่ทำให้เขารู้ว่าอาจารย์ยังคงเฝ้าเดี่ยวทุกวัน อาจารย์ยังคงติดสนิทกับพระเจ้าทุกวัน ผู้รับใช้พระเจ้าผู้นำยังคงทำแบบนั้น เมื่อเขาเห็นความสำคัญเขาจะทำตามนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมทำให้เขาเห็นว่านี่คือสิ่งสำคัญมาก คือคริสตจักรต้องเคลื่อนและพัฒนาไปด้วยการอธิษฐาน การอธิษฐานคือกำลัง หลายคนจะพูดว่าคุกเข่าหัวเข่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่จะเคลื่อนคริสตจักร ผมรู้ว่าการอธิษฐานคือสิ่งที่สำคัญ ในช่วงเวลาที่พีคมากที่ผมทำรายการประกวดร้องเพลงอยู่นะครับ เวลาน้อยมากแต่ยังคงจัดเวลาที่จะขับรถจากกรุงเทพกลับมาถึงฉะเชิงเทราประมาณเกือบ200 โล มาถึงปุ๊บไปรับพี่น้อง แล้วก็เสร็จปุ๊บส่งพี่น้องแล้วก็กลับกรุงเทพ ผมเริ่มท้าชวนพี่น้องในคริสตจักรว่าผมมาได้พี่น้องไม่มากัน เขาก็เริ่มมาแบบเสียไม่ได้หลังจากนั้นเขามีประสบการณ์ในการอธิษฐานในเรื่องส่วนตัวในงานของคริสตจักร และผมยืนยันอีกครั้งนึงว่าอาคารนมัสการที่เรากำลังจะไปนมัสการในค่ำคืนนี้เกิดขึ้นจากแรงอธิษฐาน เมื่อพระเจ้าตอบ เราขอในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แต่พระเจ้าก็ตอบทำให้พี่น้องมีประสบการณ์แล้วทำให้คริสตจักรจะเคลื่อนไปได้ นี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเรียนรู้ว่าเราต้องเป็นให้ดูเราต้องทำให้ดู เมื่อเขาเห็นความสำคัญและมีประสบการณ์กับพระเจ้า เขาจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ก้าวไปกับเรา วันนี้คริสตจักรของเขาหินซ้อนของเรามีคนประมาณในรายชื่อมีประมาณ100กว่าคนแต่คนที่มานมัสการก็ 80-90 อะไรแบบนี้ครับ พี่น้องรู้ไหมว่ากลุ่มแรก10กว่าคนทั้งหมดคือผู้รับใช้พระเจ้าที่ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่อยู่กับผม ผ่านการอธิษฐาน ผ่านการติดสนิทกับพระเจ้าในทุกๆวัน พี่น้องครับ การฝึกฝนตัวเองไม่ใช่สิ่งยาก วันนี้คริสตจักรก็เปลี่ยนไปหมด เพราะโควิด -19 มาทำให้วิธีการในคริสตจักรก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป ผมบอกตรงๆว่าผมไม่เคยรู้สึกชื่นชอบกับคริสตจักรออนไลน์ พี่ชายของผมคือพี่บอยกุศพงศ์อยากให้ผมทำคริสตจักรออนไลน์มานานมากแล้ว เพราะที่เมืองนอกที่อเมริกาก็มีคริสตจักรออนไลน์มากมายเขาอยากให้ผมทำผมก็ปฏิเสธด้วยอ้อมแอมอ้อมแอมแต่เมื่อโควิดมา ผมต้องยอมเปลี่ยน มาทำคริสตจักรออนไลน์ วันนี้คริสตจักรออนไลน์ของเราที่คริสตจักรเขาหินซ้อนมีวันพุธนมัสการพระเจ้าอธิษฐาน แล้วก็วันอาทิตย์ 3 รอบ 9:30 นเป็นรอบขอบคุณพระเจ้า แล้วรอบขอบคุณพระเจ้าเราฝึกฝนให้พี่น้องทุกคนเห็นไมค์แล้วกลัวครับ วันนี้ทุกคนกล้าที่จะหยิบไมค์แล้วขอบคุณพระเจ้า แล้วฝึกจากยาวๆแล้วให้บอกสั้นๆ แล้วทุกคนในโบสถ์จะได้พูดด้วยกัน ทุกคนจะพูดด้วยกัน วันนี้รูปแบบเปลี่ยนไปหลายคนต้องทำวิดีโอส่งมาขอบคุณพระเจ้าในตอนเช้านะครับ แต่ยังคงทำให้หัวใจของเราได้พองโตขึ้น พวกเราก็ต้องปรับตัวด้วยไม่ใช่คริสตจักรปรับตัวอย่างเดียวในการที่จะเข้าหาพวกท่าน พวกท่านก็ต้องปรับตัวที่จะฝึกฝนตัวเองที่จะฝึกฝนใช้เทคโนโลยีในการที่จะมา รับใช้พระเจ้ามารวมตัวกัน แต่เรื่องที่คริสตจักรออกไปสู่ชุมชนเมื่อเป็นออนไลน์มันง่ายอยู่แล้ว คนเข้าถึงได้มากขึ้น วันนี้คริสตจักรจะต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรูปแบบ แต่พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนนะครับ วันนี้เราเพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบในการที่จะเจอกัน อาจจะต้องฝึกฝนมากขึ้น แต่ผมเชื่อว่าเราทำได้ วันนี้พี่น้องที่รัก ถ้าเราอยากให้สมาชิกของเรารับใช้พระเจ้า เราต้องเป็นให้เขาดู เราต้องอยู่ในการติดสนิทกับพระเจ้า เราต้องอยู่ในการอธิษฐาน เราต้องอยู่ในงานรับใช้ และเราก็ฝึกฝนให้เขาใช้ความสามารถพิเศษของเขาในการที่จะรับใช้พระเจ้า ผมเชื่อว่าทุกสิ่งในความสามารถที่เราเป็นที่เรามีมันมีไว้เพื่อรับใช้พระเจ้า และความสามารถพิเศษนั้นจะทำให้เราสามารถจะมีอิทธิพลในการเปลี่ยนแปลงผู้คนไปตลอดชีวิตด้วยการใช้ของประทานในการรับใช้พระเจ้านะครับ